เรื่อง
วันนี้เราจะปลอมตัว
วันนี้เนี่ยวีเขาทำ live session
จะจำเราได้หรือเปล่าเพื่อนที่คบมา10 ปี
เดาไม่ออก
ขอเชิญคุณจิรายุ
เฮ้ยสวัสดีฮะ
กูปลอมเป็นนักชาลีอยู่
คือถ้าพวกมึงไม่เนียนกูว่าแม่งโป๊ะแน่นอน เมื่อกี้ ช่างแต่งหน้าที่เรารู้จักอะของวีอะเขาเดินผ่านเราไปโดยที่เขาไม่รู้นะเว้ยว่าคือเรา
อะไรของมึงวันนี้จะทำอะไรทำไมต้องถึง
ไม่
กูปลอมตัวทุกคนให้ทายดิกูเป็นอะไร
มึงเป็นสไปเดอร์แมน
มันเป็นหางรถ
อะไรวะมึงเป็นอะไรกูอยากรู้
กูไม่ได้คิดหรอกกูทำอย่างนั้นแหละไม่แต่บอกว่า
เห็นไหมมึงก็ทำไปอย่างนั้น
เรื่อง
วันนี้เราจะปลอมตัว
วันนี้เนี่ยวีเขาทำ live session ก็คือมีการแบบร้องเพลงให้แบบเดาว่าคนที่มาร้องด้วยคือใครบ้างเขาจะปิดตา
จริงๆแล้วว่าเซอร์ไพรส์วันนี้ไม่ใช่มีแค่1 2 3แล้วก็9นะมีมนุษย์อีกคนนึงแต่มนุษย์คนนั้นเราไม่ได้มา
เพราะว่าอะไร
ติดโควิด
สงสารนางมากนางซ้อมร้อง
ใช่มาสอบ
นางซอจริงๆนางต้องร้องเพลงอะไรวันเนี้ย
เพลงอ่ะ จินตนาการนี่แหละเพลงของเพื่อน
อ๋อก็คือแต่ว่าเดี๋ยววันนี้คุณดรีมจะร้องแทนนะคะ
ก็เป็นกูซะอีก
จริงๆเราอยากเซอร์ไพรส์มันเพราะมันไม่ได้เจอเรานานแล้วไปเฉยๆมันไม่ตื่นเต้นก็เลยจะไปเซอร์ไพรส์นิดนึงแล้วก็อยากวัดว่าจริงๆแล้วมีคนบอกมาว่านางเป็นคนช่างสังเกตมากเป็นคน awareness มากจะจำเราได้หรือเปล่าเพื่อนที่คบมา10 ปี
จริงใช
จริง
อะไรลองปลอม่ตัวตอนนี้เป็นอะไรได้บ้าง มึงเป็นอะไร
กูเป็นบ่อ
อาร์ตี้ปลอมตัวหนึ่งสองสาม
จากเซิร์ฟ
ให้กูถ่ายกูตามไปเลยกูปลอมตัวไปเลย ให้กูถ่ายกูตามไปเลยกูปลอมตัวไปเลย
เป็นอากาศเหรอไอ้สัตว์คิดว่าคนไม่เห็นมึงเหรอ
เป็นอากาศเหรอ
มึงดูดิ
เป็นอากาศเหรอ
แม่กูเริ่มรู้ละ
กูเนียนนะมึงล่ะมึงปลอมไปเลย
มันต้องเป็นอะไรที่ล้ำๆหน่อย
อันนึง
ท่าเดิน
แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันว่าเราปลอมตัวกันรอดไหมก่อนอื่นปะเปลี่ยนโฉมเฮ้ยปลอมตัว
แป๊บนึงนะเปลี่ยนชุดเลยเหรอ
เป็นอากาศ
เฮ้ย
เป็นยังไง
ไหนบอก
เป็นยังไง
ว่าบ้านนี้มีแค่เราไงคุณคือใครคะ
คุณคือใครคะคุณ
ทุกคนฟิวเจอร์เองค่ะ เป็น Virtual Life Inspirer จากพฤกษา
ตบมือ
แต่ก่อนอื่นเลย Life Inspirer คืออะไรอธิบายหน่อยค่ะ
คือฟิวเจอร์จะมาสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ให้สนุกกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตรูปแบบใหม่ เริ่มได้ง่ายๆจากที่บ้านค่ะ การใช้ชีวิตทุกวันนี้ เราก็มีสิ่งที่อยากทำมากมาย แต่สุขภาพก็ต้องใส่ใจเช่นกันค่ะ
ก็จริงนะอย่างเราอย่างเงี้ยวันนี้เรามาถ่ายรายการเสร็จแล้วเราก็จะต้องมีประชุมช่องประชุมคอนเทนต์มีประชุมตัดต่อเดี๋ยวปาร์ตี้กับเพื่อนคือมันกิจกรรมเยอะไปหมด
ถูก ทำหลายอย่างมาก
รู้ใจ
ใช่
เต็มที่กับชีวิตคือเรื่องดี แต่ก็ต้องมีเวลาดูแลตัวเอง
เออเข้าใจไหม
ดูแล อย่างเธออย่างเงี้ยก็ต้องดูแลฉันคุณดรีม
ใช่เราต้องดูแลกัน
แต่ว่าอย่างฝั่งนู้นอะเอาก็ดูแลกับฟิวเจอร์
ใช่ ดูแลตัวเองไปค่ะ
เพราะอย่างนี้เลยอยากมาชวนให้ทุกคนมาเปลี่ยนการใช้ชีวิตที่บ้านกับแคมเปญ Unlock Your Future Living ปลดล็อกสุขภาพกายและใจ เปลี่ยนบ้านให้เป็น Lifestyle Studio
หุย Lifestyle Studio
สตูดิโอเหมาะกับไอ้ก้อย
เหมาะกับก้อยมากเพราะอะไร
มันไม่ชอบดูแลตัวเอ
ใช่สุขภาพต้องมาก่อนนะคะ
ง
อย่างที่คุณฟิวเจอร์บอกเลย
ฟิวเจอร์ดูแลเราหน่อย
ได้เลยฟิวเจอร์เชื่อเสมอว่าสุขภาพดีเริ่มต้นได้ที่บ้าน ตอนนี้เรามีคลับเฮาส์ 24 ชั่วโมง
คือสมมติเราจะออกกำลังกายตอน
เมื่อไหร่ก็ได้
ได้หมด
ตี 4ก็ได้นะ
ใช่ค่ะ และเรายังมีสนามกีฬา multi-sport ทั้งวิ่ง
วิ่ง
ฟุตบอล
ฟุตบอล
บาส หรือแม้แต่บริการทางสุขภาพส่งตรงถึงบ้านสำหรับลูกบ้านพฤกษา ร่วมกับโรงพยาบาลวิมุต
เฮ้ย
รู้สึกอุ่นใจ มีโรงพยาบาลอยู่ใกล้บ้านเรา
จริง
ค่ะ
มี shock absorption floor ที่ปลอดภัยรองรับหากพลาดล้ม
ดีมาก คือรู้สึกว่าเรา safe ด้วยไง เพราะว่าเราไม่มีเวลาออกกำลังกายนอกบ้านใช่ไหมเราออกในบ้านปุ๊บ มันก็ต้องแบบทุกอย่างมันต้อง safe หมด
ยังมีนวัตกรรมอีกมากมายที่คิดมาเพื่อสุขภาพ และตอบโจทย์การใช้ชีวิตในบ้านที่หลากหลาย ให้ทุกคนที่อยู่มีความสุขตั้งแต่วันนี้จนถึงอนาคตค่ะ
อ๋ออุ๊ยจริง ๆ นี่เป็นไอเดียที่ถูกต้องมาก เพราะว่าคนเราซื้อบ้านอะไม่ได้ซื้อแบบ 2 ปีแล้วเราเปลี่ยนไง เราซื้อที่นึงเราอยู่ยาวถึงอายุ 50 60 70 อย่างเงี้ย
ถูกต้องเราก็ต้องวางแผนระยะยาวๆเลย
แต่นี่มันถึงวัยมากๆ โชคดีมากที่เราได้มาเจอกับฟิวเจอร์
จริงฟิวเจอร์
บ้านหลังเนี้ยเหมาะกับตัวเรามาก
แล้วเป็นยังไงต่อฟิวเจอร์
อยากชวนทุกคนมาเริ่มไปพร้อมๆกัน ดูแลตัวเองทั้งกายทั้งใจได้อย่างสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ แล้วมาเจอกันได้ที่โครงการของพฤกษา บ้านที่คิดมาเพื่อคุณในวันนี้และวันพรุ่งนี้ค่ะ
ๆ มันเป็นอะไรที่แบบต้องตบมือให้อ่ะ
วันนี้ขอบคุณฟิวเจอร์มาก
ใช่
ที่มาแนะนำพวกเรา 3 คนเคฟิวเจอร์เดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานต่อ ยินดีที่ได้เจอกันนะจ๊ะ
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ
โอเคจุ๊บ
bye bye
bye bye แล้วเจอกันที่พฤกษานะคะ จุ๊บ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 
กูว่าวันนี้มึงเนียนสุดเลย คือถ้าหยิบ ไม้บ๊อบกันมึงได้
ได้เลย
คือมันต้องเล่าแผนให้ฟัง
เล่าแผนเล่าแผน
วันนี้วีมาถ่าย live session แล้วจะมีการแบบว่าเซอร์ไพรส์ feeling เหมือนแบบ
ร้องหลังกำแพง
ร้องหลังกำแพง
ให้ทายว่าคนนั้นเป็นใคร แล้วคนนั้นจริงๆก็เป็นบอสซอกแต่ว่าบอสซอกเป็นโควิด
ไปไม่ได้แล้วนะ คุณวิโอเลต I love you
ก็คือรู้สึกว่า
เสื้อตัวเนี้ยไอเวียจับได้ชัวร์นี่นะคะเผื่อเสื้อเป็นตัวเป็นโปโลนะคะ
เป็นโปโลไซส์ XXXL มึงดูเป็นพนักงานขึ้นละก้อย
วันนี้เนี่ยนะคะ จะแกล้งทำเป็นหนึ่งเข้าไปเสิร์ฟน้ำดูซิว่าเพื่อนจำได้ไหมแบบปลอมตัวนะ แกล้งเป็นตากล้อง
แล้วก็เดี๋ยวจะยืนเป็นแม่ครัวอยู่หน้าประตู
แม่ครัว มีเด็กฝึกงานอีกคนนึงเคยดีเก้าจิรายุเป็นตากล้องกูอยากคุยกับมันบ้างอะสนุก
มึงอะโฉงฉาง
กะเพราไข่ดาวไหมคะ
โอ้ยหลอนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเพื่อนจำเราได้ไหมนะคะพี่คะ พี่จำหนูได้ไหมคะ อ้าว พี่หน้าพี่คมคือเอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
ตอนนี้พี่ดีมเปลี่ยนชุดมาแล้วนะครับ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
ใส่หูฟังด้วยเหรอหนูเด็กฝึกงาน
ฝึกงานเป็นฝ่ายเสียงมาแล้วไง1 EP
เดี๋ยวรบกวนจะยืนแถวๆนี้นะคะพี่มีแบบช้อนส้อมอะไรให้หนูแบบ
ช่วยเช็ดช่วยอะไรไหมครับ
ช่วยอะไรอยู่นะคะเพราะว่า
เนียนเดี๋ยวเนียนว่าเป็นผู้ช่วยแม่ครัวอีกหนึ่งคน
เป็นพนักงานอะเนียนปะวะ
เนียนเนียนมาก
เหมือนกันนะแม่ เหมือนมันแบบ ใกล้มากเลยอ่ะ เนี่ยมันมองตรงมามันไม่มองเลยใช่ไหมคืออะไรผ่านไปเลยเหรอ วิโอเลต
เอาจริงป่ะกูตื่นเต้นมากเลยนะมันเหมือนแบบคือใจเต้นตึกตึกตึกไม่รู้ตื่นเต้นอะไรแต่ว่ารู้สึกว่าแบบ
เข้าใจ
มึงเก็ตว่าแบบว่า
มึงขนาดพวกกูที่แบบว่าหันหลังอะยังตื่นเต้นเลยแบบว่าได้แค่เสียงอะ
ใช่แล้วตอนที่มันมาอยู่ตรงข้างๆกูแล้วคุยกับช่างแต่งหน้ากูแบบ
เดี๋ยวอันนี้นะคะเป็นแค่เริ่มต้นเดี๋ยวมาดูว่าพอมันต้องใกล้ตัวขึ้นหรือมีพูดจะเป็นยังไง
ก้อยจะเข้าไปทำอะไรกับวี
เสิร์ฟน้ำ
เสิร์ฟน้ำชุดกูดูเสิร์ฟ
กูอยากเห็นแล้วอ่ะ
นี่คือคุณผู้จัดการของวิโอเลตนะคะ
เรียกว่าสายสืบ
สายสืบ
คือผู้รายงานตลอดว่ากี่นาทีถึงกี่นาทีถึง
ตื่นเต้นไหม
ไม่เลย
มึงมันจะตื่นเต้นทำไม
แต่กูงงมากว่าอยู่ตรงนี้เนียนใช่ไหม
ปกติพี่วี awareness เป็นไง
คือถ้าพวกมึงไม่เนียนกูว่าแม่งโป๊ะแน่นอน เพราะปกติมันชอบสังเกตอยู่นะมันก็จะแบบคนนี้ใครอะไรสวัสดีอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้ คนนี้ผมเหมือนตี้เลย
หลอนไปหมดแล้วโอเคเดี๋ยวต่อไปคือกูจะเอาน้ำเข้าไปให้
หลอน กูว่าจริงๆแล้วอะพอมันโดนแต่งหน้า attention จะอยู่กับช่างแต่งหน้าอยู่แล้วนะ
ไม่
แต่ถ้าสมมติเข้าไปอ่ะ attention จะเปลี่ยนแล้วไง
มึงห้ามพูดด้วยถ้าพูดจำเสียงมึงได้นะ
มันจะพูดมันจะดัดเสียงมึงมันจะดัดเสียง
โอเคน้ำเปล่าน้ำเปล่า
มันก็ต้องตื่นเต้น
โอเค
มันต้อง
เข้าเลยนะเข้าเลยส่งให้จอเข้าไปดูส่งให้ก่อนไปเลย
ขับเสิร์ฟน้ำอีกกัน
หน้าเข้ากระจกโอเคลองดูมันก็แค่วางป่ะแค่วางเอาเลยเหรอ มึงใจกูสั่นมากเลยอะเหมือนกูโกหกกูไม่ชอบโกหก ไปแล้วนะ
ก็มีพรุ่งนี้ค่ะ มีพรุ่งนี้ พรุ่งนี้กี่โมงเนี่ย
มึงเนี่ยออกมาทำไมมึงคือมันขวางทางหมดเลยอ่ะเขาบอกว่ากูต้องแบบขอโทษค่ะขอโทษค่ะเพื่อเข้าไปอ่ะมึงต้องพูดคำว่าน้ำค่ะ ครั้งหนึ่งได้ปะ สื่อสารว่ามา
โอเคเอาใหม่
ไปสู้ๆไปแล้ว
น้ำค่ะ
คือจอยกับวีปิดงานถึง4 โมงค่ะที่อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะไหวลงไป
น้องคะน้องคะขอน้ำไม่เย็นขอน้ำไม่เย็น
ได้เลยได้มาก
ได้เลย
ขอบคุณค่ะ ตัวกูเบียนไปเลย ตัวกูเบียนมาเลยมึงมันอยู่อย่างนี้กูอย่างนี้เลยก็น้ำอยู่หน้ามันเลยอะแต่ว่ากูไม่มองหน้ามันเลยกูแค่ยื่นตัวเข้าไป
แล้วก็หยิบน้ำออกมา
ใช่แต่กูเห็นแขนมันกูก็ออกมา แล้วมีคนนึงอะกูไม่รู้ใครเพราะกูไม่มองตาใครเลยเหมือนเขาช่วยอะ
เอาไปให้เอาไปให้น้ำไม่ยัง
ติดอย่างนี้
ติดเลย
แต่ว่ายังไม่ได้
อ่ะไปสิไปไปสิ
ไม่น่าทำตอนนี้ไม่น่าทำแล้วอยู่
มึงได้พูดคำว่าน้ำปะ
ไม่พูดกลัว
ใจเต้นไหม
ใจเต้นมาก การโกหกเป็นเรื่องไม่ดีกูแสดงว่ากูไม่ชอบโกหกกูรู้ละ
โลกเลยโลก
ไม่กล้าหรอก
กูจะไปจดข้าว
ไป
ไปจดข้าวไป
เฮียจดข้าวน่ากลัวสัตว์
เดี๋ยวให้จอยพาเข้าไป
หุ้ยน่ากลัว
กูชอบกูสนุก
แสดงว่ากูชอบโกหกใช่กูชอบโกหกโอเคค่ะเดี๋ยวต่อไป step จดข้าว
ไม่มึงแค่ถามว่าเอาอะไรเพิ่มไหม
เป็นเต้าหู้หมูสับหรือว่าหมูสับอย่างเดียว
ใส่สาหร่ายไหม
ใส่สาหร่ายไหม
คือโลกแบบไม่กล้าทำพี่วีคะต้มจืดใส่กระเทียมได้ไหมคะ
ต้มจืดใส่กระเทียมได้ไหมคะ
แม่ ตื่นเต้นเลยกลัวโดนจับ
คุณวีคะต้มจืดใส่กระเทียมได้ไหมคะ
พี่วีคะต้มจืดใส่กระเทียมได้ไหมคะ พี่วีคะต้มจืดใส่กระเทียม พี่วีคะ พี่วีคะต้มจืดใส่กระเทียมได้ไหมคะ ไม่น่าเห็นตา
พูดปกติ
จริงตาไม่ได้เพราะว่าตาแบบตา
มาแล้ว
อยากรู้คนสุดท้ายอ่ะคุณจอยคะต้มจืดคุณวี ใส่กระเทียมได้ไหม
วีต้มจืดมึงใส่กระเทียมเนาะ ใส่ได้จ้า
แล้วมีใครเอาอะไรเพิ่ม
มีใครเอาอะไรเพิ่มไหมจ้าอาหาร สั่งหมดแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้
เกสคนสำคัญของเราก็มาแล้วนะ
คุณอาจจะเดาไม่ถึงเดาไม่ถึงเลย
เดาไม่ถูก ขอเชิญคุณจิรายุ
สวัสดีฮะ วันนี้ค่ะกูปลอมเป็นนักชาลีอยู่ ดีนะคอน ไง
คุณวีเขารู้ป่าวว่าตอนเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยคุณว่าง
กูบอกมันด้วยว่ากูถ่ายหนัง
อ๋อ
ใช่
แต่แผนต่อไปคืออะไรเล่าเด้
ก็คือเดี๋ยวจะให้ก้าวนะคะไปเป็นตากล้องหนึ่งเป็นกล้องหนึ่งกล้องสอง
2 3 4ใช่ส่วนดรีมจะเป็น
ก็เนี่ยแหละ
จด report เจอกันด้านในว่า Violet Wautier จะจับได้ไหม Let's go
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้กล้องเหรอ
กล้องในกล้อง
เรามีอุปกรณ์เสริมช่วยให้แบบ
ก็อยู่ทั่วไปใช่อยู่กับทั่วไปตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอ่ะคือเรารู้สึกว่าเรา
เมื่อกี้ ช่างแต่งหน้าที่เรารู้จักของวีอ่ะเขาเดินผ่านเราไปโดยที่เขาไม่รู้นะเว้ยว่าคือเรา อ่ะถือว่าผ่านไปหนึ่ง
สวัสดีค่ะวิโอเลตวาเชียนะคะ ตอนนี้ก็เป็น EP สุดท้ายแล้ว EP ที่ 4 ไม่ตื่นเต้นไม่เลยป่ะ ดูมีความสุขมากกับการที่แบบว่าได้แกงวีแล้วทุกคนก็ทำเป็นแบบเป็นความลับใหญ่โตมากๆสวัสดีค่ะ
ให้ทักทายใส่เฉย โอเค
ลองจินตนาการ วันที่ฉันไม่มี เธอลองจินตนาการ วันที่เราไม่ได้ เป็นอะไรกันแค่คอยเธออย่าหยุดรักกัน ฉันให้เธอแล้วทั้งใจ
แค่ลองจินตนาการไม่รู้ว่าใคร สวัสดีเพื่อนรัก ใช่ไหม อ่ะลืมตานะ เห็นไหม รู้อยู่แล้วว่าใช่
แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวนะ
จริงเหรอใครอะไรกันอ้าวจริงป่ะ
จริง
จริงป่ะทำไมกูไม่สังเกตขนาดนั้นเลยกูเบลอ
มาเปิดตัวเปิดตัว
อะไรวะเนี่ย
ที่มีสองต้มจืดใช่ไหม
ไม่เห็นเลยอ่ะ
มีอีกนะมีอีกมีไหมเราลองคิดดูคิดว่าใครอีกคนหนึ่งให้เดา
เขาซ่อนอยู่เหรอ
ไม่ซ่อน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 
กูตาบอดหรืออะไร ใครวะไม่เห็นมีใคร
ลองดูลองดูลองดู
สนุกไง
ดูดี
ตากล้องคนนั้นเป็นใคร
ใคร
ก็จิรายุ
คือนักร้องเสียงเพราะ
ต่อเลยครับ ต่อเลย
กูเดาได้ว่ามันจะต้องมาแน่ๆเลยอันนี้ขอสารภาพอันเนี้ยก่อนแบบเหมือนไม่ได้เล่นโทรศัพท์มือถือกูแบบชาร์จอยู่แล้วก็แบบขอยืมมือถือเล่นหน่อยไม่ได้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 แล้วก็แบบทำไมทำไมอย่างเงี้ย ใช่มันโลก
ไม่มึงไม่ได้คุยเรื่องนี้
เพราะว่ากูเพิ่งติดต่อมึงไปเมื่อ2 วันแบบเมื่อวาน
ล้อเล่นล้อเล่นกูแหละล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวหน้าล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
หน้ามันไม่เสียหรอกหน้ากู
โอเคนั่นแหละค่ะฝากติดตามช่องดูด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้วก็ฝากผลงานของ
วิโอเลตด้วยนะคะ
ติดตามได้ใน
เก้าด้วยนะคะคุณลนจริง
คนสิคุยกับนี่นัตตี้เลยเนี่ย พอมันจะเล่นโทรศัพท์กูก็วิ่งไปขี้เลย
มันเนียนไหมเนี่ย
น้องพูดเหรอ
กูว่ามันรู้แล้วล่ะ ถ้ามันส่งเนี้ยมันอาจจะแบบ
จริงรู้นี่ไงแล้ว แต่อย่างนี้แสดงว่าถ้าคุณนอกใจมันหรือว่าคุณคิดอะคุณโดนมันจับได้
ผมไม่มีไง ผมไม่ต้องกลัวอยู่แล้วผมไม่มี
ก็ถือว่า
วันนี้ขอบคุณเพื่อนมากขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวก้าวไปทำงานต่อนะคะ
ได้
โอเค บายค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกคนไป
บายบายบาย